บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
เย่เฉินไม่อยากพูดอะไร เห็นเซียวสุรันโกรธแล้ว ก็เลยทำหน้าเคร่งขรึมแล้วหันหลังเดินออกไปจากร้านอาหาร เป็นแค่เจ้าของบริษัทเล็กๆ กล้าบ้าบิ่นต่อหน้าตัวเองได้ยังไง ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วใช่ไหม เซียวสุรันหวาดกลัวแทนเขา เพราะเธอไม่รู้ว่าสามีของตนเองเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ในตอนนี้เย่เฉินอยากจะบอกฐานะที่แท้จริงของตนเองให้เซียวสุรันรู้ เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอนาคตอีกต่อไป และไม่ถูกเจ้าของบริษัทเล็กๆเช่นนี้รังแกอีก คำพูดอยู่ที่ริมฝีปากแล้ว แต่เขาก็อดกลั้นไว้ไม่พูดออกมา หากเปิดเผยตัวตน นั่นหมายความว่าเขาได้ยอมรับและกลับสู่ตระกูลเย่อย่างเป็นทางการ ซึ่งเย่เฉินไม่อยากกลับไป เมื่อเดินออกไปจากโรงแรม เย่เฉินเงยหน้าขึ้นไปมองชั้นบน แล้วหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาพ่อบ้านใหญ่ตระกูลเย่ ถังซื่อไห่
ช่วยตรวจสอบรายละเอียดของบริษัทเฉียนเฉิงหน่อยว่าช่วงเนี้ยมีบริษัทไหนบ้างที่เป็นลูกค้า และตอนเนี้ยมีโครงการอะไรในมือบ้าง
ปลายสายมีเสียงที่แสดงถึงความเคารพของถังซื่อไห่ว่า
คุณชาย ลูกค้าสำคัญของบริษัทเฉียนเฉิงส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทเล็กๆในเครือของตระกูลเย่ ปีเนี้ยพวกเขาก็ได้โครงการอสังหาริมทรัพย์บางส่วนของตี้เหากรุ๊ปด้วย งั้นเหรอ
เย่เฉินยิ้มเยือกเย็น ที่แท้ไอ้เหมยผิงเป็นได้แค่อันธพาลเล็กๆที่ตามอยู่หลังก้นเขา ทันใดนั้นเย่เฉินก็หัวเราะออกมา ถ้าหากเหมยผิงรู้ว่าคนที่เขาล่วงเกินก็คือคนที่เปรียบเสมือนพ่อในธุรกิจของเขา ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไง เมื่อคิดถึงจุดนี้เขาพูดกับถังซื่อไห่ว่า
คุณช่วยผมสั่งสอนบริษัทเฉียนเฉิงหน่อย
ถังซื่อไห่ถามด้วยความเคารพว่า
คุณชาย เชิญสั่งการได้เลย คุณยกเลิกโครงการทั้งหมดกับบริษัทเฉียนเฉิง ผมไม่พอใจไอ้บริษัทโง่ๆนี้ บริษัทเฉียนเฉิงล่วงเกินคุณเหรอครับ จะให้ผมหาคนไปจัดการเจ้าของมันไหม ให้มันหายไปจากโลกนี้
เย่เฉินโบกมือยิ้มแล้วกล่าวว่า
อย่าเอะอะอะไรก็ฆ่าคน นายฆ่าเขาตาย เขาจะได้ริมรสความทุกข์ทรมานได้ยังไง ทำให้เขาล้มละลายไม่สามารถลุกขึ้นได้ตลอดชีวิตก็พอแล้ว คุณชาย คุณรอแค่ไม่กี่นาที ผมจะรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้
สำหรับถังซื่อไห่แล้ว การที่จะทำให้บริษัทเฉียนเฉิงล้มละลาย ง่ายเหมือนขยี้มดให้ตายไปตัวหนึ่ง เมื่อเย่เฉินสั่งการจบก็วางสาย เงยหน้ามองขึ้นไปที่ชั้นบน เห็นเซียวสุรันยังขอโทษเหมยผิงไม่หยุด ส่วนเหมยผิงแสดงสีหน้าหยิ่งยโส ปากยังคงพูดไม่หยุด เดาว่าคงกำลังต่อว่าตัวเองอยู่ เขาหาที่นั่งริมถนนและนั่งรอให้ภรรยาของเขาออกมา ริมถนน เย่เฉินสวมชุดธรรมดา เขาก็เหมือนกับคนธรรมดาที่สัญจรไปมาไม่มีใครมองหรือสนใจเขา แต่ว่าเพียงแค่เขาโทรศัพท์ ก็สามารถทำให้เจ้าของบริษัทเฉียนเฉิงที่มีชื่อเสียงของเมืองจินหลิง ไม่เหลือทรัพย์สินอะไรเลยสักอย่างจนกลายเป็นยาจกได้ เซียวสุรันยังคงขอโทษเหมยผิง ตอนนี้สีหน้าของเหมยผิงดูพอใจขึ้นมาหน่อย จากนั้นเซียวสุรันก็เดินออกมาพร้อมกับเหมยผิง หน้าของเหมยผิงที่โดนซุปลวกรู้สึกแสบร้อนเจ็บปวด เมื่อเห็นเย่เฉินนั่งอยู่ริมถนน เขามองด้วยสายตาอาฆาต แล้วรีบหันมาพูดกับเซียวสุรันว่า
สุรัน เพื่อเห็นแก่หน้าคุณ ผมจะให้อภัยสามีที่ไร้ประโยชน์ของคุณสักครั้ง คืนพรุ่งนี้ผมจะเลี้ยงข้าวคุณอีก เราจะได้คุยเรื่องร่วมลงทุนธุรกิจอีกครั้ง
สีหน้าเขาดูเหมือนไม่มีอะไรแล้ว เพียงเพราะเขาแค่อยากเอาใจเซียวสุรันเท่านั้น แต่ภายในใจของเขาตอนนี้โกรธเหมือนถูกไฟเผา หากไม่ใช่ว่าเซียวสุรันขอโทษ เขาจะให้คนมาจัดการเย่เฉินทันทีเลย อย่างไรก็ตาม เหมยผิงไม่ได้ปล่อยเย่เฉินไปง่ายๆเช่นนี้ เขาแค่ปล่อยเขาไปชั่วคราวเท่านั้น รอพรุ่งนี้เมื่อเขาได้เซียวสุรันก่อน เขาจะหาคนจัดการเย่เฉินทันที เย่เฉินเดินเข้ามาแล้วกล่าวกับเซียวสุรันว่า
ที่รัก เรากลับบ้านกันเถอะ ไอ้คนที่กำลังจะล้มละลายไม่มีอะไรน่าคุย และก็ไม่มีอะไรที่จะต้องร่วมมือด้วย
สีหน้าของเหมยผิงเปลี่ยนสีทันที กล่าวอย่างโมโหว่า
แก ไอ้ชิบหาย แกอยากตายใช่ไหม มาพูดว่าฉันจะล้มละลาย เชื่อไหมว่าฉันสามารถทำให้แกตายได้ทันที ตอนนี้ที่แกยังไม่เป็นอะไรปลอดภัยอยู่ก็เพราะว่าฉันเห็นแก่หน้าของสุรัน
เย่เฉินหัวเราะเยือกเย็น ยื่นฝ่ามือออกไปเต็มแรง บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหมยผิงจับที่ใบหน้าด้วยความตกตะลึง จากนั้นเขาก็ตะโกนด้วยความโกรธ
ไอ้ขยะ มึงกล้าตบกูได้ยังไง
เย่เฉินยิ้มเยือกเย็นแล้วกล่าวว่า
ตบแกแล้วยังไง ตบแก แกก็ต้องทนสิ
พูดจบก็ฟาดไปอีกครั้ง ทำให้ใบหน้าของเหมยผิงบวมฉึ่งขึ้นมา แม้ว่าเซียวสุรันจะรู้สึกรังเกียจเหมยผิง แต่เมื่อเห็นเย่เฉินตบเขาสองครั้งติดต่อกัน ในใจก็รู้สึกกังวลเล็กน้อย จึงรีบพูดว่า
เย่เฉิน คุณกำลังทำอะไรอ่ะ ฉันเคยบอกคุณแล้วว่าอย่าลงมือทำร้ายคนอื่นโดยพลการ
สิ่งที่เธอเป็นกังวลไม่ใช่เรื่องการร่วมทุน แต่เป็นเรื่องที่เย่เฉินจะถูกเหมยผิงแก้แค้น เพราะถึงยังไงเหมยผิงก็เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีชื่อเสียง ความแค้นที่โดนตบคงจะไม่ยอมกล้ำกลืนฝืนทนเป็นแน่ เป็นอย่างที่ว่า เหมยผิงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เผยธาตุแท้ชี้ไปที่เซียวสุรันแล้วกล่าวว่า
คนแซ่เซียว ความแค้นของสามีคุณในวันเนี้ย หากคุณไม่ชดใช้ด้วยร่างกายของคุณแล้วก็ ผมจะฆ่ามันให้ตายให้มันหายไปจากโลกนี้เลย
เมื่อเซียวสุรันได้ยินคำว่าชดใช้ด้วยร่างกาย ทันใดนั้นเธอก็กล่าวด้วยความโกรธว่า
คุณมันไร้ยางอาย ไร้ยางอายเหรอ
เหมยผิงกล่าวด้วยเสียงเยือกเย็น
อย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าคุณถูกตระกูลเซียวไล่ออกมาจากตระกูลนานแล้ว คุณยังนึกว่าตัวเองเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลเซียวอยู่อีกเหรอ ผมจะพูดกับคุณตรงๆนะ ผมเหมยผิง เป็นคนมีอำนาจในเมืองจินหลิง แค่ผมใช้เท้าเหยียบ ครอบครัวของคุณก็ตายกันหมดแล้ว ถ้าหากคุณไม่อยากให้คนในครอบครัวเกิดเรื่อง ทางที่ดีคือปีนขึ้นเตียงผมด้วยตัวเอง หากทำให้ผมพอใจก็จะให้อภัยคุณ
เซียวสุรันโกรธจนตัวสั่น กล่าวอย่างเจ็บแสบว่า
เหมยผิง คุณมันสารเลว ผมมีอำนาจ มีอิทธิพล ไร้ยางอาย แล้วยังไงล่ะ
เหมยผิงกล่าวอย่างไม่อาย เย่เฉินยืนขึ้นมาและพูดกับเหมยผิงว่า
คนแซ่เหมย คุณล้มละลายละ อำนาจกับอิทธิพลที่คุณมีอ่ะ คุณใช้อย่างประหยัดหน่อยนะ แกพูดว่าอะไรนะ
เหมยผิงตะลึง ยังอยู่ในภวังค์เขากำลังจะตะโกน ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เหมยผิงไม่อยากจะรับสาย แต่เสียงโทรศัพท์ก็ดังถี่เหมือนจะเกิดเรื่องอะไรร้ายแรงขึ้น เหมยผิงจึงยกมือชี้ไปที่เย่เฉิน และกดรับสายอย่างไม่สบอารมณ์
ฮัลโหล มีธุระอะไร ประธานเหมย แย่แล้ว ผู้ถือหุ้นของบริษัทที่ร่วมทุนกับบริษัทของเราอ่ะ ตอนนี้ถอนโครงการออกไปทั้งหมดแล้ว อะไรนะ
สีหน้าของเหมยผิงเปลี่ยนทันที
เดี๋ยวฉันโทรหาจิงเฉิงก่อน เดี๋ยวครับ ไม่เพียงแต่จิงเฉิงที่ถอนการร่วมมือ ยิ่งไปกว่านั้น ตี้เห่ากรุ๊ปซึ่งมีความร่วมมือระยะยาวกับบริษัทของเราอ่ะ ก็ได้ยกเลิกความร่วมมือทั้งหมดอย่างกระทันหัน แล้วยังมีประธานเจ้า ประธานหลี ประธานถัง ได้ยกเลิกสัญญาทั้งหมดเช่นกัน
เหมยผิงถือโทรศัพท์ไว้ในมือ ตกใจจนพูดอะไรไม่ออก แต่ทางปลายสายโทรศัพท์ยังมีเสียงพูดอยู่อย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ได้มีสี่บริษัทโทรมาขอให้บริษัทเฉียนเฉิงชดใช้ค่าทำผิดสัญญา ประธานจางของบริษัทเงินเฮ้าเทียนก็โทรมา ขอคืนเงินกู้ที่ใช้สำหรับก่อสร้างจำนวน สองร้อยแปดสิบ ล้านภายในวันพรุ่งนี้ ไม่เช่นนั้นจะดำเนินการตามกฎหมายและแบล็คลิสต์โครงการอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังก่อสร้างของพวกเรา ยังมีอีก ผู้รับผิดชอบของธนาคาร ซี จี บี ธนาคาร ซี ซี บี ธนาคาร ไอ ซี บี ซี และธนาคาร เอ บี ซี ได้โทรมาทวงหนี้บอกให้พวกเราคืนเงินกู้ทั้งหมดภายในวันพรุ่งนี้ ไม่เช่นนั้นจะประมูลขายสินทรัพย์ของบริษัทตามกฎหมายต่อไป
เหมยผิงเหงื่อแตกพลั่ก ใบหน้าขาวซีดเผือด เหงื่อออกชุ่มตัวจนเสื้อเปียกไปทั้งตัว โลกมันบ้าไปแล้วใช่ไหม เขากำลังฝันร้ายอยู่หรือไง ทำไมจู่ๆเรื่องซวยทุกอย่างถึงได้ประเดประดังเข้ามาพร้อมกัน ทุกบริษัทเหมือนถูกนัดหมายไว้ มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่